สวัสดีครับวันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับใน EP ที่ 99 นะครับวันนี้มีพระเสนอนำเสนอนะครับทั้งหมด 20 รายการนะครับรายการละ 200 บาทนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะเหมือนเดิมส่งฟรีนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับส่วนตัวนะครับ 0959588513 นะครับ ID Line KEN242535 นะครับหรือสแกน QR Code ที่กลางหน้าจอได้เลยนะครับรายผมชื่อเคนนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการที่1นะครับของวันนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับปิดตาเนื้อผงใบลานนะครับเจ้าขุนนอปี13นะครับ นี่นะครับ เจ้าขุนนอปี13นะครับสวยๆแบบนี้นะครับพี่นะ ครับ200 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ ครับรายการที่1นะครับ มาต่อไปครับรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับเป็นพระกริ่งนะครับเป็นพระกริ่งนะครับอาจารโลนะครับพระจันทร์ฟั่นนะครับจัดสร้างปี19นะครับ ตามสภาพเลยนะพี่นะ เดิมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับด้านล่างนะครับมีตะไบนะครับแล้วตอกเลขแบบนี้นะครับแท้เลยนะพี่นะ ครับ923นะครับเลขนะครับ นี่นะครับรายการที่2นะครับต่อไปครับ รายการที่3ครับพี่ รายการที่3นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ด้านหลังนะครับจะเขียนว่าวัดท้ายน้ำนะพี่นะดูด้านล่างนะครับอุดกิ่งนะครับตะไบวงเดือนนะพี่นะ นี่ครับตะไบแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับดูรอยตะไบกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรายการที่3นี่นะครับบักเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับรายการที่3นะครับ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับอุดกิ่งนะครับ ต่อไปครับรายการที่4นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์อะไรไม่รู้พี่เป็นเนื้อดินเก่าๆนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นลายผ้านะพี่นะ เป็นลายผ้าขาวบางนะครับ นะครับเก่าๆเลยนะครับไม่รู้ที่ไม่รู้สำนักนะครับแต่เก่าแน่นอนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนื้อจะแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่4นะครับรายการที่4ไปดูที่ลุยเลยนะพี่นะต่อไปครับรายการที่5ครับ รายการที่5เป็นพระดินเปิดโลกนะครับนี่นะครับเป็นพระดินเปิดโลกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ ดูความคมของพระนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รายการที่5นะครับมาดูเนื้อกันเลยครับ นี่ดูเนื้อ นี่นะครับ รายการที่5นะครับ นี่นะครับรายการที่5มาต่อไปครับรายการที่6ครับ รายการที่6อันนี้เป็นพระสมเด็จนะพี่นะสมเด็จนะครับฐานสิงห์นะครับไม่ทราบที่นะครับ จะเป็นหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่าผมไม่รู้นะพี่นะ นะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะพี่นะ นะครับ ดูเนื้อนะครับ ดูโอ้โหเนื้อยังเก่าเลยพี่ นะครับ นี่นะครับอ่ะ นี่นะครับรายการที่6นะครับรายการที่6มาต่อไปครับรายการที่7นะครับนี่นะครับเป็นพระพุทธนั่งนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อโหน่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนื้อดินแบบนี้นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อโหน่งนะ เป็นพระเนื้อดินนะครับรายการที่7เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับโอ้โหเก่าจริงนะครับรายการที่7นะครับ ต่อไปครับรายการที่8จะเลยพี่ หลวงพ่อเงินนะครับโอ้โหพิมพ์แต่งโบราณนะพี่นะ นะครับแต่งโบราณ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับแต่งโบราณแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับอุดนะนะครับอุดกิ่งนะครับเขียนว่า15นะครับ ตอกว่า15นะครับ นะครับ แต่งแบบคลาสสิกนะครับ โอ้กล้องไม่ชัดเลยพี่ นี่นะครับดูดิ นี่นะครับอ่ะรายการที่8นะพี่นะ นี่รายการที่8หลวงพ่อเงินนะครับ มาต่อไปครับรายการที่9ครับพี่ เป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมนะพี่นะ เป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ นะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับเป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมด้านหน้านะครับ ดูเนื้อนะครับ โอ้เนื้อเก่าๆเลยนะครับ โอ้โหพี่มองไม่เห็นว่ะ นี่นะประมาณนี้นะพี่นะเนื้อ อ่ะ นี่รายการที่9นะพี่นะ รายการที่9รายการที่9มาต่อไปครับรายการที่10นะครับ นี่นะครับเป็นขุนแผนเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับ หลังลายผ้านะครับ นี่เนื้อตะกั่วหลวงพ่อโหน่งนะครับ เนื้อตะกั่วเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับรายการที่10นะ มาต่อไปครับรายการที่11นะครับ ถ้าท่านใดไม่ทันนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทางไลน์นะครับ รายการที่11นะครับ เป็นพระแม่นางกวักนะครับเนื้อดำนะครับ เป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่านะพี่นะ ไม่รู้เหมือนกันเนื้อดำๆแบบนี้นะครับ รายการที่11อ่ะต่อไปครับรายการที่12ครับ เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่12นะครับพิมพ์สวยดีนะครับ ซุ้มใหญ่นะครับฐานใหญ่ องค์ล่ำดีนะครับ นี่นะครับ สมเด็จนะครับ ดูเนื้อกันนะครับ ดูเนื้อนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เนื้อก็เก่าๆอยู่นะครับ อ่ะนี่นะครับ รายการที่12นะพี่นะ มาต่อไปครับรายการที่13นะครับ รายการที่13เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด นี่เจาะก้นนะพี่นะ นะครับรายการที่13นะครับหัวถลอกไปหน่อยนะพี่นะ มาเสียนท่านถลอกหน่อยนะครับ ด้านล่างมีรูนะครับ ดูด้านหลังนะครับ โหดูเนื้อดิ นะครับหลวงปู่ทวด97นะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ รายการที่14อันนี้เป็นพระกิ่งนะครับ ไม่ทราบที่เก่าๆเลยนะครับเป็นหล่อเก่าๆนะ ด้านล่างมีตะไบนะครับ นี่ครับพระก็ถลอกหน่อยนะครับ นี่ดูกระแสโลหะนะครับเก่าๆเลย นะครับเหมือนทาลักมาด้วยนะพี่นะ เนี่ยแต่ล่อนไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่ตามซอกอย่างเดียวนะครับ ที่อื่นน่าจะเปิดไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับรายการที่14นะ พระกริ่งนะครับพระกริ่งรายการที่14อ่ะต่อไปครับรายการที่15นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับฐานสูงนะครับหลวงพ่อเดิมฐานสูงนะครับแต่อะไรติดไม่รู้พี่ก็ไปแกะเอาเองนะครับ นี่นะครับตัวใบแบบนี้นะครับ ด้านข้างประมาณนี้ นี่นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับฐานสูง นะครับ แต่ไม่รู้พิมพ์อะไรไม่รู้พิมพ์ E พิมพ์ B พิมพ์ C ผมดูไม่เป็นนะพี่นะ ครับพี่ดูเอานะครับ รายการที่15อ่ะต่อไปครับรายการที่16นะครับ นี่นะครับเป็นพระศิวลีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ลงทองบอลสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทิมนะครับ มาต่อไปครับรายการที่17นะครับ รายการที่17เป็นพระนางพญานะครับพิมพ์เล็กนะครับ เขาเรียกว่าเม็ด เขาเรียกว่าอะไรกลีบบัวเล็กนะครับไม่นะครับน่าจะเป็นทางกำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับกลีบบัวเล็กนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เก่าๆเลยนะครับนะนี่นะครับ ให้เด็กให้ผู้หญิงห้อยได้นะครับแบบนี้นะครับอ่ะรายการที่17มาต่อไปครับรายการที่18นะครับอันนี้พระดีปีลึกนะพี่นะ เกจิชื่อดังแห่งภาคเหนือนะครับคือครูบาศรีวิชัยนะครับเป็นพระเนื้อดินครูบาศรีวิชัยนะครับปี24กว่าเลยนะพี่นะ เหลือให้เห็นสภาพนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ลงรักด้วยนะครับมีคราบรักลอยๆอยู่นะครับรักษาเนื้อพระไว้นะครับ นี่นะครับด้านหลังนี่ครับ โบไปแล้วนะครับ24กว่านะครับ นะรายการที่18นะครับอ่ะต่อไปครับ รายการที่19พี่ เป็นหลวงพ่อโสธรปี 2500 นะครับนี่นะครับกุดกิ่งนะครับ กิ่งดังดีนะพี่นะ หลวงพ่อโสธรปี 2500 นะครับ นี่นะครับพระดีพิธีใหญ่นะพี่นะ สมัยนั้นนะครับปี 2500 นี่เกจิทั่วฟ้าเมืองไทยนี่สุดยอดมากเลยนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ รวมปลุกเสกมากมายเลยนะครับรายการที่19เนี่ย หลวงพ่อโสธรนะครับ สุดยอดนะครับเป็นอีก นะครับรายการที่19นะครับ มาต่อไปครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับรายการที่20นะครับ เป็นพระเนื้อดินองค์ใหญ่เหมือนกันนะพี่นะ รายการที่20ไม่รู้ที่นะครับพระก็เก่าเก่าเลยนะ เป็นเนื้อดินนะครับ ที่ไม่รู้ที่พี่ ใครชอบพระองค์ใหญ่ๆแบบนี้ลุยเลยนะพี่นะ200 บาทนะพี่นะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับรายการที่20นะครับ นี่นะครับ มาก็จบไปแล้วครับทั้งหมด20รายการนะครับรายการละ200 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับแอดไลน์มาที่กลางหน้าจอได้เลยนะครับ หรือโทรหาผมเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0959588513 กันได้เลยนะพี่นะวันนี้นะครับใน EP ที่99นะครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ